งวดนี้เข้าสองตัวเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ สูตรหวยเลขเด่นประจำวันเข้าติดๆเลยฮะสี่งวดห้างวดไม่รู้กี่งวดแล้วคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การคำนวณย่อมมีการคลาดเคลื่อนโปรดศึกษาการลงทุนก่อนการลงทุนไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับนี่ก็อยู่กับช่องหนาวซ่าล่าหวย กับชุดเลขเด่นประจำวันหวยฮานอยนะก็เมื่อคืนก็ลงของงวดที่ผ่านมาให้ดูนะจะเข้ากันเป็นสามงวดติดๆนะอันนี้ก็จะมีย้อนหลังให้ดูสักสองสามงวดนะครับอันนี้อันนี้ก่อนอื่นเลยก็เลขเด่นประจำวันหวยฮานอย รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กนี้เราก็จะมาย้อนหลังให้ดูสักสามงวดนะครับแล้วก็จะเป็นงวดวันที่ยี่สิบนะหาวันที่ยี่สิบเพื่อจะนำมาซื้อในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบยี่สิบเดือนสี่หกสามหวยห้าน้อยนั้นออกห้าเจ็ดสามหกแล้วก็หกแปดนะครับอันนี้วิธีคิดของผมก็จะเป็นเลขประจำวันแบบนี้นะฮะเขียนมาให้ชมแล้วให้ดูแล้วแบบนี้นะครับนี่ก็จะมีเป็นสูตรที่ว่าทางของผมจะเป็นสูตรใหม่นะฮะถ้าตัดสองคู่หน้าออกก็จะเหลือสองคู่บนกับล่างอันนี้ก็จะหาหลักสิบก่อนนะครับหลักสิบก็จะเป็นสามหกบวกไว้ครับอันนี้วันที่ยี่สิบตรงกับวันศุกร์วันศุกร์คือเลขหกนะครับเลขหก เลขหก เอามาเพื่อจะไปหาซื้อไปไว้เป็นเลขเด่นประจำวันที่เจ็ดนะครับแล้วก็ ใส่เลขเจ็ดครับวันอาทิตย์ เป็นวันเสาร์ที่เจ็ด เจ็ดแล้วก็หนึ่งนะฮะวนอาทิตย์ไปครับ เจ็ดบวกสามได้สิบเอาเฉพาะหลักหน่วยนะฮะเอาเลขหลัง นี่ได้เจ็ดนะครับ แล้วจะเป็นหกแปด หลักหน่วย แปด นี่ก็บวกต่อไปเลยฮะจากหนึ่งก็เป็นสองครับ สาม นี่เป็นเลขเด่นนะฮะ เด่นประจำวันนั้นๆก็เข้ามาสามงวดสี่งวดติดแล้วแล้ววันนี้ ของล่าสุดก็ เดี๋ยวผลไปดูกันครับ หกบวกสองได้แปด แปดบวกสามสิบเอ็ด ก็จะเป็นเด่นศูนย์แปด เจ็ดหนึ่ง ในวันที่ยี่สิบเอ็ดตรงกับวันเสาร์หวยฮานอยนั้นออก ห้าห้า สองหนึ่ง ศูนย์สาม อ่าเห็นไหมครับอันนี้เป็นเลขเด่นของเรานะฮะก็จะมีเข้าสองตัว มีศูนย์ นี่ครับ ศูนย์กับหนึ่งเนี่ย เลขเด่นนะครับ เป็นเลขเด่นสองตัวนะฮะไม่ใช่ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับในวันที่ยี่สิบเอ็ด จะนำไปซื้อวันที่ยี่สิบสองนะฮะ จะนำไปเป็นแนวทางวันที่ยี่สิบสอง เป็น ฮานอยห้าห้าสองหนึ่ง ศูนย์สาม นี่คุณน่าจะไม่เอานะ ตัดทิ้งตัดออก หลักสิบข้างหน้า ก็จะเป็นสอง ศูนย์ บวกไว้ครับ นี่ตรงกับวันเสาร์ นี่วันศุกร์ ศุกร์ตรงกับเลขหก เสาร์เลขเจ็ดนะครับ วันเสาร์ นี่ออกวันเสาร์เราก็จะไปซื้อวันในไปเป็นเลขเด่นในวันที่ วันอาทิตย์ อาทิตย์ที่ยี่สิบสองนะฮะก็จะเป็นอาทิตย์ก็ตรงกับเลข อาทิตย์ เลขหนึ่งนะครับ นี่เลย เลขหนึ่ง ใส่เลขครับหนึ่งไว้บวกหนึ่ง ต่อไปครับบวกสอง เท่ากับสามเท่ากับสองนะฮะ อันนี้ เลขหลักหน่วยครับแล้วก็เป็นหนึ่ง สาม บวกไว้ครับ ต่อเลยครับหนึ่งสองแล้วก็ สามสี่ สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ดนะฮะ ก็จะเป็นเด่น สาม สี่ สองเจ็ด อันนี้เราก็มาดูผลของวันที่ยี่สิบสองในวันอาทิตย์ หวยฮานอยนั้นออก หก ศูนย์สองสี่ หกศูนย์ อ้าวงวดนี้ก็เข้าอีกสองตัวอีกเหมือนเดิมนะฮะ เห็นไหมครับ มีเลขเด่นนะฮะเลขเด่นสองตัว ล่างบนแต่นี้เข้าบนสองตัวเลยนะ เป็นสี่กับสองนะฮะ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็ฝาก เป็นกำลังใจทางช่องด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อจะได้เห็นคลิปการคำนวณเลขเด่นประจำวัน ตลอดฮะ อันนี้ ของวันที่ยี่สิบสอง เราจะไปซื้อของวันที่ยี่สิบสามนะครับ สี่หกสาม หกศูนย์ สองสี่ หกศูนย์ เหมือนเดิมครับคู่หน้า ตัดออก เป็นสองฮะ กับหกหลักสิบนะครับหลักต้นหน้าหน่วยหน้าสองกับหกนี่ บวกไว้ครับ อันนี้ ตรงกับวันอาทิตย์ ยี่สิบสอง ตรงกับเลขหนึ่งแล้วจะไปซื้อในวันจันทร์ วันจันทร์ที่ยี่สิบสามนะ วันจันทร์ตรงกับ เลขสองนะฮะเลขสอง สองใส่ใส่นะครับสอง สาม ได้สี่ได้เก้าครับ นี่ก็จะเป็น สี่ศูนย์ บอกให้ครับ ก็จะเป็น สองสาม สี่ห้า ก็จะเป็นแปดเป็นห้าอันนี้เราก็จะได้เลขเด่นมา สี่ตัวเหมือนเดิมครับสี่ แปด เก้าห้า นี่เราก็จะมาดู ผลที่ออกนะ ขออภัยครับ ผลในวันที่ยี่สิบสาม หวยฮานอยนั้น ออก หก หก หนึ่งสองสาม เก้าหก อ่างวดนี้ก็มีเข้าเก้า สองตัวล่างนะฮะ เห็นไหมครับเลขเด่นเข้าทุกงวดฮะสามงวดมาแล้วอันนี้เรามาดูงวดล่าสุดที่มันจะออก ในวัน อันนี้ของวันจันทร์ที่ยี่สิบสาม สี่ หกสาม ตรงกับวันจันทร์นะฮะ ไปให้หน่อยหก หกหนึ่งสองสาม เก้าหก เดิมครับคู่หน้า ตัดออก หลักสิบครับ สอง เก้า ไหนฮะ นี่วันจันทร์ตรงกับวันเลขเลขสอง ถูกไหมฮะเลขจันทร์เลขสองเราจะไปซื้อในวันอังคารตรงกับเลขสามนะครับใส่สามนะครับ สาม สี่ สามบวกสองได้ห้า สี่บวกเก้าได้สิบสาม สามใส่เฉพาะหลักหน่วยนะฮะสามก็จะ อันนี้ก็จะเป็นสามกับหกนะฮะ ต่อเลยครับสามสี่ ห้าหก ห้าบวกสามได้แปด หกบวกหกได้สิบสองใส่เลขสองนะฮะนี่ก็จะเป็นเด่น ห้า แปด สามสอง อันนี้เราก็มาดู ของวันที่ยี่สิบสี่วันนี้ฮะตรงวันจันทร์เลย เพราะฉะนั้นนั้นออก หนึ่ง ห้าเจ็ดแปด หนึ่งสอง อ่างวดนี้เข้าสองตัวเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ สูตร หวย เลขเด่นประจำวัน เข้าติดๆแล้วฮะสี่งวดห้างวดไม่รู้กี่งวดแล้ว นี่เข้าแปดอีก นะฮะเข้าละ สองตัวหน้า สองตัวล่างสองตัวบนเลย อันนี้ เราจะไป เอาไปเป็นเลขเด่นของวัน วันพุธนะฮะนี่ก็วันที่ยี่สิบสี่ สี่หกสาม ยี่สิบสี่นั่นออกหนึ่งห้า เจ็ดแปด หนึ่งสอง ตัดคู่หน้าออกนะ จะเป็นเจ็ดตั้งครับเจ็ด แปด โอ้ขออภัยนะ เจ็ดกับหนึ่งนะฮะ เจ็ด กับหนึ่งฮะข้างหลัง บวกไว้ครับ อังคาร อังคาร อังคารมันตรงกับเลขสาม นี่เราจะไปซื้อในวัน ถูกไหมนี่ วันพุธ วันพุธตรงกับเลขสี่ ใส่เลขสี่ครับ ห้า สี่ได้สิบเอ็ดใส่เลขหนึ่งนะฮะ ห้าบวกหนึ่งได้หกครับ มันก็จะเป็นแปดกับสอง บวกไว้ครับต่อเลยฮะสี่ห้า หกเจ็ด แปดบวกหก ได้สิบสี่ใส่สี่นะฮะ ได้เก้านี่เลขเด่นเราก็จะเป็นหนึ่ง สี่ หกเก้า อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นนะฮะรอ ของวันพรุ่งนี้ ลุ้น ยี่สิบห้า สี่หกสาม รอผลนะครับ แต่สำหรับที่ผ่านมานี่เห็นไหมฮะไล่ดูตั้งแต่แรกเลยครับ หมีเข้าทุกงวดนะครับ สูตรนี้สูตรใหม่ฮะ นี้ของวัน ที่ยี่สิบห้านะฮะ เป็นเลขเด่นหนึ่งสี่หกเก้า ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ